สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ ช่องเพจ ท๊อปแท๊ป TNT รถดั้มแต่งสวยแห่งประเทศไทยครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าก้านกล้วยครับ มาถอดเอากระเป๋าน้ำมันโซล่านะครับ ไปให้ เอ็มตีนระเบิดเขาเชื่อมให้ แล้วก็เอาหัว footing นะครับ อีกตัวหนึ่ง นะเดี๋ยวไปดูกันฝั่งนู้น เครื่องก็หมองมากเลยตอนนี้ สนิมขึ้นเลยนะ ฮะ สนิมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสนิมเริ่มมาแล้ว ขนาดไม่ได้โดนน้ำเลยนี่ ต้องหาอะไรมาชโลมเอาไว้เนี่ย ไอ้พวกนี้มันเป็นเลสแท้อยู่ครับพวกนี้แต่ว่าเนี่ยที่เป็นเลสชุบสนิมเริ่มมาแล้วครับ บางทีรถ ที่เขาแต่งอย่างเงี้ยโอ้โหรักษายากมากนะ ไม่มีอะไรหลุด <coughs> นอกจากนี้ มีไอ้กระเป๋านี่แหละกระเป๋าไอ้ตัวนี้แหละที่มันหลุด นะครับ นี่ถอดแล้วตอนนี้เหลือประแกเลื่อนกำลังให้เจ๊เอามาอยู่นี่ กระเป๋าตัวนี้ครับถอดไป อีกตัวหนึ่งก็ อันนี้คือ regulator จะอธิบายให้ฟังว่ามันอยู่ยังไง ไอตัว regulator เนี่ย โอ้หลายชั้นมากมันเหม็นน้ำมัน ไหลออกมาโอ้นี่ยังเปียกอยู่เลยเนี่ย มันโซล่ายังเปียกอยู่เลย ได้หรือยัง อยู่ไหนเนี่ยชั้นไหนกันแน่ ฮะ เอา สรุปมา อ๋อนี่ อยู่ข้างในนี่ ห่อหุ้มไม่ดีเหลือเกิน นี่ครับ regulator ก็คือไอ้ที่มันแตกก็คือตรงนี้หัวนี้ ของมันจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ทรงนี้ เดี๋ยวผมหมุนอันนี้กัน นี่มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ จะอยู่อย่างนี้ครับ ตัวนี้คือแรง ควบคุมแรงดัน ปั๊มติ๊กนะครับปั๊มติ๊กก็ตัวนี้ นี่ปั๊มติ๊กมันจะดันน้ำมันมานะครับตัวนี้คือ ตัวคุมแรงดันนะ ทีนี้ เขาลืมยึดน็อตตัวนี้นี่ เขาลืมทำแท่นตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยหนักประมาณ โอ้ ได้หลายขีดอยู่นะ ถ้าครึ่งกิโลก็ เกือบครึ่งกิโลอ่ะเนี่ยหนักอยู่นะเวลาขับไปมันสะเทือนดิ แล้วทีนี้ผมก็มาหมุนไอ้เนี่ยบ่อย มันหลุดบ่อย หลุดไปหลุดมาหลุดไปหลุดมาปุ๊บแตกครับ ขับไปหนองบัวลำพูวันนั้นแตกนะครับ นี่นะครับไอตัวเจ้าปัญหาไอหัว fitting เขาเรียกว่า footing หรือ fitting กันเนี่ยนะครับตัวนี้นี่รอยร้าวอยู่ข้างในนี่ นะครับ มันแตกเลยเพราะว่ามันเขย่ามันสั่น คือที่จริงอ่ะไอตัวฐานตัวเนี้ยมันต้องยึดก่อนมันต้องหาที่ยึดก่อนนะครับมันต้องหาที่ยึดเป็นหลักเป็นแหล่งก่อน เนี่ยต้องทำแท่นขึ้นมายึดปุ๊บ ไอหัว fitting ตัวเนี้ย มันใช้สายอ่อนก็ได้ครับมันเป็นสายดำๆอย่างนี้ก็ได้นี่สายดำๆอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายแข็งเพราะว่าถ้าเป็นสายแข็งมันก็ให้ตัวไม่ได้ครับ นี่อยู่อย่างนี้ก็ได้ ยึดมันติดกับกระเป๋าตัวนี้ แล้วไอ้ข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นสายไอ้นี่แหละนี่ ที่น้ำมันมันเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นข้างล่างนี้จะเป็นน้ำมันเข้าไปปั๊ม ไอ้น้ำมันเข้าก็คงจะเป็น ไม่สองปุ่มนี่แหละล่างก็บนนี่แหละสองอันนี่ นี่ครับ ทำให้ผมหมดน้ำมันไปประมาณ 2,000 บาท ไอ้นี่แหละ เพราะว่าแตกปุ๊บวันนั้นอ่ะสาดเต็มไปหมด ฉีดออกเป็นฝอยเต็มไปหมด10 ล้อข้างหลังยกไฟให้ผมก็นึกว่า FC เขายกไฟกระพริบติ๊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 บให้ผมก็ขับเฉยเลย แต่พอดู ผมเนี่ยเป็นคนที่มองดูเกียร์น้ำมันบ่อยมากกับเกียร์ความร้อน ผมก็ก้มดูเฮ้ยเกียร์น้ำมันกูพังหรือเปล่าทำไมมันร่วงเร็วจังวะร่วงปุ๊บปุ๊บปุ๊บลง เพราะผมจะมองตลอดว่าเติมจากนู่น 6,000 มา จะมาถึงบ้านใช้น้ำมันเท่าไหร่ คือตอนมาถึงปากช่องอ่ะน้ำมันมันตกปุ๊บลงเงี้ยทางลงปากช่อง พอลงปากช่องมามันจะเป็นปั๊มน้ำมันปตท.ใช่ไหมพอลงมาปุ๊บมันหลุมเยอะเนาะ น้ำมันก็ร่วงลงโอ้โหไหลยาวเลยครับ คือมันไหลธรรมดาก็ไม่ได้ว่านะครับเพราะไอเนี้ยมันเหมือนเครื่องสูบน้ำเลยเนี่ย <laughs> มันจะดูดน้ำมันจากในถังนะครับ แตกตรงไหนมันก็พุ่งออกเหมือนเรารดน้ำต้นไม้ตอนเช้าแหละครับ ก็ เดี๋ยวเอาเป็นว่า จะเดินทางลงไปหาเอ็มตีระเบิดก็ไปวันนี้แหละ นะครับก็จะไปเจอกันพรุ่งนี้ มีอะไรก็ เดี๋ยวไปว่ากันที่นู่นนะครับ ก็มัน ต้องไปซื้ออะไรอีกนะครับอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง นะ กว่ารถเราจะพร้อมมันก็ใช้เวลานานนะ กว่าจะเป็นหัวลาก กว่าจะทำเป็นหัวลากได้เจ๊เอากุญแจมาละ มาแจเลื่อนมา เหลือตัวเดียวนี่แหละที่ไม่มีกุญแจหมุน ต้องใช้ประแจเลื่อนผมต้องหาประแจเลื่อนมาติดไอ้กล่องนี้ไว้แล้วนี่ เพราะว่ามันสุดแค่เบอร์19เดี๋ยวหมุนออกมากัน หมุนตรงนี้ นี่ตรงนี้ ถือให้เนี่ย ถือว่าเดี๋ยวทาง สองรู้ทางนู้น
คือสิเห็น
ก้มลงตัว
บ่เห็นมันบังเนี่ย
ได้แล้วมันหมุนง่ายๆนู้นหัว fitting มันไม่ได้ฟิตอะไรขนาดนั้น แต่ปัญหาคือน้ำมันมันจะไหลออกนี่แหละ โอ้เย่โอ้ no
น้ำมันไหลออก
โอ้ no no เอาคืนเอาคืนสู่ที่เดิม
น้ำมันไหลติ คือไหลออกคือสปอนเซอร์ น้ำมันตินะ
แต่กระป๋องนี้ก็
ลิตร
คล้ายๆกับว่าเอาน้ำมันมารอเฮ้ยน้ำมันก็สกปรกตัว
มันเป็นน้ำมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ ดูน้ำมันในนี้สิ เศษเต็มเลย เศษดำๆเลย ไม่ได้ผ่านกรองมาวะตัวนี้ได้ผ่านกรองหรือเปล่า สายตัวใหญ่ๆนี่ผ่านกรองไหม โอ้ผ่านอยู่ผ่านอยู่ นี่เขาปั๊มเลยว่ะ ปุ๊บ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  ดูต้องทำกองโซล่าใส่ด้วยนี่บ่ได้ด้วยนี่ น้ำมันสกปรก
ขี้เขม่าแล้วบีบเขาใส่ในหั้น
ขมเมา
เขม่าควัน
ว่าแม่ขมเมาหรอกอาจจะเป็นฝุ่นในถังนี่อาจจะเป็นฝุ่นหนักนะแล้วเทออกนิดเดียว
กลับขึ้น มันยังอ่ะ
เรียกว่า
นี่ยังอ่ะ
ดำๆเต็มเลย
ว่าขี้ฝุ่นตัวน่ะ
นั่นแหละที่ฝุ่นเต็มเลยเข้าปั๊มไม่ได้เลยเนี่ย เรียบร้อยเลยได้เข้าปั๊ม เมื่อเป็นปั๊มน้ำมันนี่เข้าปั๊มโซล่า เดี๋ยวเอาไปล้างอีกที ค่อยเอาไปทำ
ถอดนี่ติไป
นี่แหละแล้วก็ regulator สองอัน นี่ที่ต้องไปจริงๆมันอยู่อย่างนี้นี่ให้ดู ของมันจริงๆมันจะอยู่อย่างนี้ จะอยู่อย่างนี้ นี่
มันต้องเชื่อมใส่ติ
เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นี่ของมันจริงๆนะจะอยู่อย่างนี้
มันต้องเชื่อมดู
ที่จริงมันต้องเชื่อมฐานอันนี้ด้วยนี่เนี่ยกันมันไปอย่างเงี้ย มันต้องเชื่อมฐานอันนี้แต่เขาลืมไง เขาคิดว่าเขาหมุนตัวนี้แล้วมันจะแน่นไงเนี่ยเขา
มันต้องเชื่อม
คิดว่าเขาหมุนตัวนี้ปุ๊บใช่ไหม <laughs> ช่างก็คงจะงานเยอะแหละไม่ได้ว่ากัน นี่ <coughs> เขาคิดว่าหมุนอย่างเงี้ยปั๊บเนี่ย แล้วมันจะอยู่ไง เดี๋ยวนี่เขาหมุน ไม่ได้ว่ากันนะครับ มันลืมได้ครับแต่เขารับผิดชอบนะ ไม่ใช่ว่าเขาปัดความรับผิดชอบเขาก็บอกว่าส่งหัว fitting มาเลย เดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้แต่ปัญหาก็คือผมจะเอาไปเชื่อมนี้ด้วยนี่ มันอยู่อย่างนี้ครับ คือ
เชื่อม
ถ้าเชื่อมตัวเนี้ยมีฐานตัวนี้ขึ้นมามันก็จะไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยจะมีแท่นยึดแล้วทีนี้มันจะมีสายน้ำมันตัวเนี้ยดึงลงมาด้วยหน่วงลงมาอีกมันก็หนักเป็นทวีคูณกับไอ้นี้ หัวไอ้นี้ก็เลยแตกเทือน มันจะหลุด แล้วน้ำมันจะพุ่งออกเนี่ยพุ่งออกตรงนี้ หลายรอบมากเลย โอ้หัวจะปวด ไป เอาไปอย่างนี้แหละทรงนี้แหละไปหาเอ็มตีนระเบิดนะครับเอา โอ้ตายแล้ว เอาใส่รถตู้สิพ่อเหม็นครับ
กะเอาแต่ถุง
เอาถุงไปอย่างนี้เนาะ เทน้ำมันออกหมดยัง ไอตอนเราเทมันไม่ออกเนี่ยแต่มันจะจังไรตอนที่อยู่บนรถ ถ้าอยู่บนรถปุ๊บออกเลยเหม็นพร้อม ไม่หลายครั้ง
อย่าหลายบ่น้ำมัน
นะ เครื่องมือไม่ต้องเอาไปหรอกว่านี่ เดี๋ยวนกมาขี้ใส่
บ่หัวลุง
บอกว่าห้อยหน้า
เลขสิบ่ออก85ซะติไป851
เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จแบตเตอรี่ไอ้กาฟิวก็จะได้ลงบ่อนะ ไม่ติดสักคัน เงือดไหล
ก้านกล้วยนี่ออกแค่เทียบไปก่อนเลข
อะ เลข โอเค
อาม่ามักหาพะนะ
นี่มันสิออกก็ตีหาหนึ่งหนึ่งหา สิไปเช็ดไม่ใช่
นี่ใส่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาน้ำถังนี้เกี่ยวหรือไปล้าง ไม่น้ำ ท้องเสียไหม โอเคโอเคเอาท่านปิดดิ โอเคครับไปโอเคครับ เจอกันครับผม ที่เอ็มตีระเบิดครับ